นี่ครับพี่น้อง ปลาตึงภูเขาใหญ่นะคะ เพราะว่ามันก็ปังไปหามานะฮะ แล้วก็จะมี แล้วมันจะหมกนะครับ เนี่ย ในเครื่องเทศนะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะหมกนะครับ หอมๆ แบบกินกับข้าวเหนียวหอมๆ เลยนะ นั่นคือปลาตึงภูเขานะครับ นี่ แล้วก็จะไล่ปลาแบบนี้ด้วยนะฮะ ปลาจัด ปลาอะไรก็หมด อันนี้เดี๋ยวทำเป็นปลาจ่อมนะครับ โอเค มาเจอกันตอนกินนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็คือหลังจากหมกปลาของเราก็สุกนะพี่น้องเนาะ เราก็ได้ น้องเรื่องเขาก็จะเอาข้าวเหนียวลงมาใส่กระติบนะครับ โอ้โห ไอ้นี่มันจะไหม้หรือเปล่า ว่าปลามันจะไหม้หรือเปล่านะคะพี่น้อง เรามาลองดูกันนะ ถ้ามันไหม้ก็คือ อาจจะเป็นยังไง เราจะฝาดหรือเปล่านะครับ นะฮะ โอ้โห ที่ใส่ข้าวแล้วก็ขาดแล้ว ยังหาซื้อไม่มีครับพี่น้อง ไม่เคยขายนะ กระติบข้าวเนี่ยเอาเรียกกันเยอะนะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวครับพี่น้อง เรามาดูกันนะครับ แล้วมาดูกันว่ามันไหม้หรือเปล่าเนาะ แต่ว่าเราใส่ตองมันมาอยู่ อาจจะไม่ไหม้ก็ได้ เอา เราใส่ตองเหี่ยวหอมด้วยเนาะ ไม่หลาหวานเปล่ามาก เรือบ่าวปังเขาไม่ได้มาร่วมด้วยเลย มันก็จะแบ่งไว้ให้เขากินด้วยนะฮะ เขามีการต้องถามพ่อเขามา พ่อเลี้ยงเขามา อร่อยหอมมากเลย ตองเหี่ยวหอม โอ้โห เหี่ยงอะไรอยู่หั่น เอาถุงยานะ โอ้โห พี่น้องดูดิ
เหี่ยวหอม
สุดยอดเลย เนื้อปลาแบบล้วนๆ นะครับ
ปลาตึง ปลาตึงครับ
ปลาตึง แต่ว่าปลาตึงภูเขานั่นแหละเนาะ ก็ให้เขาพี่น้องดู โอ้โห มันแห้งนะ ลาหม้อ กินได้มั้ง ตักไว้ให้ไปนะ ไอ้ปังป้ามันนี่ ไอ้ปัง กิน กิน กินได้มั้ง ก็ใหญ่เปิ้น เอา ก็ใหญ่ต่อ กินละ ก็กิน ก็ต้องเอากินแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาว่างก็ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไฮ่ครับ
ข้าวเหนียวไร่
ข้าวเหนียวนึ่ง
ข้าวเหนียวไร่นะ โอ้โห โอ้โห เยอะเลย มา นี่ ไม่ให้ ก็เกี่ยวกันเดี๋ยวก็มันก็ขึ้น มาอยู่
แมว แมว
โอ้โห ข้าวเหนียวสุดยอดครับ มาก็มา หมาก็มา ว่ามีปลาเนอะ เป็นอะไรที่เดียวนะ
ก็แมวครึ่งอ่ะ
ไปหาด้วยกันก็ให้กินทุกคนนะครับ ก็เลยส่งมาให้ กินข้าวกำกินข้าวกำเนี่ยเหรอ อย่าแม่งก็เข้ามาด้วยกัน แล้วจะมีแหละกลางไว้แต่ว่าน้ำเมื่อน้ำใช้ขึ้นเงินให้ตัว
มาแล้วขายคนมา
มันเขาเกลือปัดเกลือ เกลือมันมาก
ใหญ่นะ
ร่วมกันเลยเมื่อไหร่คือเจ้าหลังของ มันจะป่อนนะ
ปัญหา
ค่อยหาให้ ค่อยทั้งวันก็หาเนาะ มาเป็นน้ำเสียงเสียง
มันก็
ก็เสือจังนั้นก็หาเหง ก็หังกันน่ะ นี่กลางนี่กลางเลย นะครับ ปลาตึงหากินยากนะฮะ
ปลาตึง ปลาตึง
ปีนี้ถึงครั้งเดียวนะ
ปีนึงบอก
เขานึ่งไม่อายเอื้อเลย เอาให้ออกอายทุกที คนมาไปเป็นอีกเราสามคนสนุกขึ้นมา มันไป นั่นคือแอปมันเดี๋ยวมันจะตัวใหญ่หนาไว้นั่นแหละ เอามานี่ ปลาตึงตัวใสๆ ครับ
ก็โห ก็โห
กินอย่างวะ
กิน กิน กินได้อย่างเดียว
มันกัง เขามักดินเนี่ยปะลูก
ไว้หนึ่งตัวมีหาคันกินอ่ะ
อันนั้นมอง เพราะมันมีอาหาร
จะเลี้ยงไว้นะ
โอ้ย ครับพี่น้องเนาะ ม่วนชีวิตคนไตเนี่ย ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปหมกปลาตึงนะฮะ ส่ำนี้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะ โทรศัพท์ของมนอ่ะ คั่นโฆษณายังไม่ได้นะครับ ก็เลยคลิปจะไม่ยาวถึง 10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันมีค่าเท่ากันนะครับพี่น้องเนาะ แต่ก็นี่ฮะ หมดเกลี้ยงอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้มนก็จะลาไปก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่ติดตามครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ